คุณสมหมายก็เป็นคนที่ <coughs> ตั้งแต่รู้จักกันมาก็เป็นคนที่ดีตลอด แล้วก็ <coughs> กับผู้ใหญ่ก็ ดีมาก และก็สม่ำเสมอ คือเป็นคนไม่แสแสร้ง คือนั่น เป็นคนดี แล้วก็กับใครก็แล้วแต่คือเป็นผู้ใหญ่เป็นคน ชอบเป็น ชอบนับถือผู้ใหญ่เป็นคนยกย่องผู้ใหญ่ ที่คบกันมา แล้วเป็นคนมีความจริงใจด้วย จริงใจ แล้วก็สม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำเพื่อแกล้งเพื่ออะไร
อ๋อถ้านิสัยเขาตอนเด็กๆนะ จะเป็นคนรู้สึกว่า ถ้าเรื่องอาหารการกินก็ยากหน่อย ถ้าพูดถึงเรื่อง หยุมหยิมก็ชอบหยุมหยิมอยู่กับผู้หญิง ถ้าพูดถึงเรื่องการแต่งตัวก็ เจ้าระเบียบนิดๆไฮถ้าพูดถึงสมัยนี้เขาเรียกว่าไฮโซอ่ะเหมือนแบบผู้ชายที่ เจ้าสำอางเขาเรียกผู้ชายเจ้าสำอาง
หม่าเฉิงซิงฉายาเขาที่เมืองจีนนะตอนสมัยเรียนอยู่ไต้หวัน ใครๆก็เรียกว่า หมามาเรียกไอ้หมาอะไรเงี้ย แสบ เขาเป็นคนมีสองร่างในตัว บางทีอารมณ์ดีเนี่ยตุ้งติ้งตุ้งติ้ง แต่เวลาอารมณ์ร้อนขึ้นมานี่โอ้สาวๆนี่กรี๊ดกราด อุ้ยสมัยนั้นหล่อ หนุ่ม หนุ่มหล่อในกลุ่มเลยแหละ เนี่ยนักเรียนเพื่อนนักเรียนในห้องสาวๆเนี่ยตีกันงอมแงม ไปไหนทีต้องมีเป็นสิบ โอ้ยสบายเขานี่
ผู้ชายหลั่นล้าเฮ้ยไม่ใช่
น่ารักนะเป็นพี่ที่น่ารักรักพี่รักน้องมากแล้วก็ เพื่อนฝูงนี่เขาก็รักเหมือนกันนะ ถึงไหนถึงกันน่ะ
เวลา ลุยก็ลุยนะ ขึ้นหน้าก่อนเลยจำได้สมัยเด็กๆชั้นประถมนะ แต่นั่งเล่นกับเพื่อนกันแย่ง มาโยกอะไรกันเนี่ย เจ้าหมายเดินเข้ามาไม้ตีหัวโป้งเลย เนี่ยเขาเป็นคนอย่างเงี้ย ไม่ยอมก็ไม่ยอมแล้วถ้ายอมนี่โอ้โหถึงไหนถึงกัน เขาโอเคอ่ะเป็นคนที่ เรียกว่าสำอาง เรียบร้อย นะแต่จุกจิกเรื่องแต่งตัวหน่อย นะ
เปลี่ยนวันละ 3-4 ครั้ง และทุกอย่างนี่จะต้อง perfect เสื้อผ้าต้องเรียบต้องเนียบถ้าไม่เรียบไม่เรียบไม่เนียบก็ต้องไปรีดใหม่ต้องบอกพี่นาไปรีดให้ใหม่
สำอางมากที่สุดเลยผมเผ้านี่นะ ยุ่งเหยิงไม่ได้เลยนะเวลาเจอใคร อย่างเราแต่งตัวนั่นหน่อยก็ว่าแล้วยายเฉิมยายตุ่มอย่างเงี้ยเป็นประจำแต่ตัวเองนี่โอ้โหสำอางมากอ้วนก็ไม่ได้นะมีลงพุงนิดนึงก็ไม่ได้กลัวสาวๆไม่มอง ปัจจุบันก็ ที่เห็นเห็นอะลูกแตงโมแล้วอะ
จำได้เลยตอน เด็กๆเนี้ยเฮียแกก็อายุไม่มากไงผมก็ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย ก็ยังวัยรุ่นเงี้ยก็ ไปไหนมาไหนก็ไปเที่ยวแก ก็บ่อยอะไรเงี้ยแกเป็นพี่ชายที่แสนดีนะเป็นผู้ชายใจดี
เดี๋ยวเนี้ย รู้สึกว่าเป็นพ่อที่น่ารักซะด้วยเห็นทำกับข้าวยังมีห่วงถึงน้องอีกนะว่าอยากกินอะไรไหมอย่างนี้
พ่อเป็นคนจิตใจดีรักแล้วก็ห่วงทุกคนไม่เฉพาะในคนในครอบครัว เป็นห่วงไปหมดทุกเรื่อง อย่าให้พ่อห่วงตัวเอง
ผมก็ขอบคุณเฮียที่มาไปไล่ๆทีไรก็ได้กินแต่ของดีๆทั้งนั้นน่ะ แล้วก็ได้ฟังเพลงได้อะไร แล้วก็ เฮียก็ช่วยนู่นช่วยนี่เรื่อยมา บางทีแต่ตอนนี้เห็นบอกจะทำก๋วยเตี๋ยวมาให้กินก็ยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ยรอตั้งนานแล้วนะเนี่ยเห็นว่าทำอาหารอร่อยที่บ้าน ก็ยังไม่ได้กินเลยนะต้องยังไงก็งานนี้ต้องส่งมาให้กินบ้างนะครับ <laughs>
ถ้าพูดถึงวีรกรรมสมัยเด็กๆแล้วก็ สุดยอดเลยแก่นมากคู่หูกับกูเล้งเลยล่ะพอกันเลยตั้งแต่เป็นนักเรียนประจำอยู่โรงเรียนสตรีกุหลาบธนบุรียังจำได้
มีเรื่องตีกันอยู่เรื่อย โรงเรียนอื่นนะ เป็นลูกเสือแหมแม่กระบอกลูกเสือดีเลยเนี่ยไล่ตีกันโอ้ย ทะเลาะกันในโรงเรียนมันก็อย่างนี้แหละเด็กๆวัยรุ่นนะมันก็ต้องมีบ้าง ยิ่งสมัยที่มาอยู่ ที่บ้าน ตอนนั้นมันไปอยู่ที่บ้าน ที่ซอยแปลงนามอ่ะ ซอยแปลงนามมาอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็มีพวกตลาดนักเลงเดินเข้ามาในซอยแถวบ้านแล้วก็เล่นกันตีกัน ประจำมีกันอยู่เรื่อยๆ
เราไปย้อนนึกถึงกันตอนเด็กๆกันเนาะสมัยเราอยู่ชลบุรีอะ จำได้ไหมโดนนกกงอะเอาไม้ไล่ตีกันอะฮะต่างคนต่างไปแอบกันอยู่ใต้เตียงอะฮะหลบต้องหลบไอ้ไม้ขนไก่นะถ้าไม่หลบนะโดนกันแน่ๆแต่ส่วนใหญ่ไม่มีคนโดนหลบกันเป็นแถว
ตอนอยู่ชลบุรีก็จำได้อากงชอบดูงิ้ว จะพาเราสองคนไปดูงิ้วกัน บางทีก็มีพี่สาวเพชรศรีก็ไปด้วยนะแต่ถือเก้าอี้ตัวเล็กๆไปคนละอันไปถึงก็ไปนั่งดูกัน นั่งดูก็โอเคดูไปดูมาสักพักหนึ่ง ไอ้หมายหายไปแล้ว ไม่รู้วิ่งไปไหน เด็กอย่างนี้แหละนั่งไม่ติดวิ่งเล่นเจอคนนู้นคนนี้มันก็ไปเล่น อากงก็ตามหาดูไม่เป็นเรื่องเลยหนังกินงิ้วเงี้ยวกันเล่นยังไงไม่รู้ ก็อากงก็ปล่อยเขาปล่อยเขาดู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  เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็กลับมาเอง มันก็วิ่งหายไปมันก็กลับมาเองกลับมาขอตังค์ซื้อขนม อากงนี่กระเป๋านี่เป็นแพ็คนี่ ยังกับกระเป๋าพกลูกปืน7-8 ช่อง ก็มีช่องกระเป๋าแบงก์กระเป๋าเหรียญกระเป๋าเศษก็จะหยิบเศษตังค์ให้แล้วก็ไปซื้อน้ำซื้อขนมกิน แล้วก็กลับมาดูงิ้วเหมือนเดิมอย่างเงี้ยแล้วก็จูงมือกันกลับไปตึกเดินกลับบ้าน
จากอากงที่อยู่ชลบุรีแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่เยาวราช ก็ยังหนีไม่พ้นไม้ขนไก่ของ อาป้ากับอาม้าแต่ว่าอาม้าเนี่ยไม่ค่อยตีเท่าไหร่หรอก มีแต่ป้าจะตีใช่ไหม เรากี่คน3 คน ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดไอ้เรื่องไม้ขนไก่ มีก็มี ไอ้หมวยคนเดียวที่รอด เรา3 คนไม่ค่อยรอดแล้วก็ตัวหัวนำก็คือใคร เรา2 คนก็คือ มังกร นะกับเราและเจ้ก็โดนเพราะว่า เจ้เป็นพี่ใหญ่ไม่ห้ามน้องโดนไปด้วย แล้วพอโดนตีเนี่ยมุดเข้าไปเนี่ย ต่างคนต่างก็มองหน้ากันแล้วก็ จะโบยกัน เจ้ มึงอะแหละ มึงนั่นแหละอยู่โบยกันไปโบยกันมา จะไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด นะ โดนอากงบางทีอากงก็ตีโดนบางทีก็ไม่โดน ดูสิเป็นยังไงนึกถึงไหมว่าตอนนั้นนะพวกเราอะเคี่ยวกันขนาดไหนอะ
วีรกรรมของเฮียหมายนี่ หลายเรื่องนะตั้งแต่เด็กๆอ่ะกับกูเล้งเนี่ย สมัยที่อยู่โรงเรียนตื่นเช้ามาปุ๊บสองคนโดนทำโทษอยู่หน้าเสาธงเป็นประจำกบกระจายเต็มพื้นสองคนเป็นประจำเลยตอนนั้นที่อยู่โรงเรียนเก่าด้วยกัน3 คนแล้วก็มีอาเหล่าอี้ด้วยนะโอยอี้อ่ะที่แต่งไปอยู่สิงคโปร์แล้วเนี่ยก็จะเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันเหมือนกัน
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะมีอยู่วันหนึ่ง อาป้าไม่อยู่คืออากงอ่ะไม่อยู่ อากงออกไปข้างนอกก็เกิดอารมณ์อยากจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็บอกกับอีบอกว่าขอยืมชุดหน่อยจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงออกไปเดินอาอีเขาก็เลยบอกว่า ถ้ามึงกล้าเดินออกไปข้างนอกนะ กูมีรางวัลให้แต่เรื่องเนี้ยเจ๊จำไม่ได้หรอกนะมันคืออะไร ถ้าลือจำได้ลือคงจะขำแต่ว่าเจ๊จำไม่ได้เหมือนกันแต่เนี่ยอีเขาเล่าให้ฟังแล้วลือก็ไปแต่งตัวลงมาเดินเนี่ยเล่นเอาน่ะเขาตะลึงกันหมดเลยอ่ะคิดไม่ถึงอ่ะว่าเลือกจะทำแสบขนาดนี้ว่าใส่ชุดผู้หญิงลงมาเดินแล้วชุดที่ใส่นี่ก็เป็นชุดของเราอีเขานะเราอีตู้อ่ะจำได้เปล่า สุดยอดเล่นเราเขาขำไปด้วยแล้วก็ตกใจไปด้วยแล้วก็ต้องมีคนเนี่ย ไปเป็นยามดูหน้าประตูว่าอากงมายัง <laughs> เลยทำให้เขาฮากันตึงหมดเลยนะแต่วันนั้นน่ะมาเจ๊ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามาเขาอยู่หรือเปล่า แต่พวกเราเนี่ยอยู่กันหลายคนมีอาเหล่าอีที่สิงคโปร์ก็อยู่อาเหล่าอีตู้แล้วก็มีไม้อยู่นะแต่ว่า อาเฮียหรืออยู่เปล่าก็ไม่รู้เจ๊ก็จำไม่ได้แล้วแต่มีอีตุ๊กตารู้สึกว่าอีตุ๊กตาเขาจะอยู่นะเท่าที่กูจำได้นะ
ตอนนั้นไปไต้หวัน แต่ไปอยู่โรงงาน แล้วก็ไปเยี่ยมเขาที่โรงเรียน เขาเรียนอยู่ไต้หวัน เข้าไปโรงเรียนนะถามหาไอ้หมาโอ้รู้จักทั้งโรงเรียนยิ่งสาวๆนี่กรี๊ดกร๊าดเลยพาไปเลย หาหมาอยู่ห้องนี้ห้องนี้อยู่ตรงนี้ ไม่มีใครไม่รู้จัก สาวๆทั้งโรงเรียนรู้จักหมด แต่เพื่อนๆผู้ชายเขาก็โอเคอ่ะ แล้วก็ชอบ ว่างก็ออกไปเล่นสนุกกัน ตีสนุกข้างโรงเรียน มีอาหารทำอาหารคล้ายๆอาหารไทยนะมีผัดเผ็ดผัดกะเพราอะไรเงี้ย มันก็ไปอยู่ในนั้น ตีสนุกเล่นกันแล้วก็เที่ยวส่วนใหญ่ก็เนี่ย เรียนไปเที่ยวไปเล่นไป แต่สาวๆนี่ไม่มีขาด <laughs> เด็กเขาน่ารักสวยๆน่ารักก็สมควรอยู่หรอกนะ
แล้วพอเป็นหนุ่มเนี่ยสุดยอดเลยหนังกำลังดังเลยโรเมโอแอนด์จูเลียตนะคะ คุณพี่เรานี่ หล่อไม่เบาเลยล่ะใครๆเลยให้ฉายาโรเมอ๋อยไงนั่นแหละฉายาของเขาอะ สาวๆนี่กรี๊ดมากเลยเพื่อนๆมาทีไรยังชมเลยโอ้พี่ชายแกหล่อมากแต่พี่ชายเราก็ขี้อายเหมือนกันนะขนาดเจ้าชู้เจ้าชู้งั้นนะได้ยินใครชมหน่อยนึงหูแดงหน้าแดงก่ำเลย เป็นประจำใครๆก็บอกหล่อว่ะหล่อว่ะ
มี อะไรอะไรหลายๆอย่างที่ว่ามันดังตั้งแต่ยัน ท้ายซอยกับปากซอยนะ จำ อ๋อที่เขาชื่อเล็กได้เปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวเจ๊พูดไปเนี่ยไม่รู้ว่า อาเมียหรืออีจะดุเรือเปล่านา ประวัติเราเรื่องผู้หญิงเนี่ย เหมือนขบวนรถไฟยาวมาก7 ลำ 8 ลำ ดูหนังเรื่องหนึ่ง ไปกี่รอบ จนจำได้ก็บอกหลับตาก็ยัง ไม่ต้องดูอ่ะหลับตาเลยแล้วก็เล่าให้ฟังได้เลยว่าตอนไหนตอนไหนยังไงอ่ะแล้วโรงหนังนั้นนะรู้สึก เจ๊จำได้ด้วยนะมันอยู่หลังอินทรานะมันชื่อมันก็คุ้นๆเหมือนกันว่าอะไรอะไรอะไรสตาร์สตาร์เนี่ยนะ จำได้เปล่า ไม่รู้กี่รอบ แถมยังมาเยาะเย้ยมาเล่าให้ฟังอีกบอกเจ๊ยังไม่ไปดูอีกเหรอเรื่องเนี้ยดีนะอุตส่าห์ไปดูมาต้องหลายรอบเนี่ยดูจนจำได้เฮ้ยมึงไปดู มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็มาหัวเราะแฮ่แฮ่แฮ่ เปล่าหรอกคนหนึ่งก็บอกอยากดูเรื่องนี้พออีกคนหนึ่งก็บอกก็อยากดูเรื่องนี้ ก็เลยต้องทำใจต้องไปดู
ตามภาษาผู้ชายหละลาเอ้ยไม่ใช่ ผู้ชายแสนดีนะฮะ
เอาอย่างนี้นี่มันก็ถ้าพูดถึงแล้ววีรกรรมเรือเยอะมากนะแต่เจ๊ พอบางทีถ้ามันนั่งนึกๆนะมันมากมายละมันหยุมหยิมมันเยอะจริงๆหลายเรื่องแม้กระทั่งที่สุขุมวิทก็มี นะ บ้านเยาวราช นะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างถ้าลือมีเวลาลือนั่งนึกๆนะ คือปล่อยอารมณ์ไปกับเมื่ออดีตที่สร้างความสุขให้กับตัวเรือมันก็น่าอยู่นะแล้วก็ขำๆมีอะไรก็เล่าให้ลูกฟังมั่งลูกก็จะได้ช่วยหัวเราะช่วยขำมันแฮปปี้นะอย่างเจ้นี่นะเวลาอยู่กับลูกเจ้ก็จะเล่ามีอะไรตอนเด็กๆก็มาเล่าให้ฟังว่ากะอยู่กับอากูเป็นยังไง ลูกก็เหมือนกันเวลามีอะไรอยู่กับลูกก็เล่าสิไม่เป็นไรหรอกเอาเรื่องสนุกๆมาเล่าอยู่กับเหล่าอี้เป็นยังไงอะไรยังไง นะ